ยินดีต้อนรับกลับสู่ Our Channel แหล่งรวมพลังสมรรถนะ และประสบการณ์การขับขี่ในโลกความเป็นจริงหากคุณหลงใหล ในรถกระบะสายแกร่งที่พร้อมทั้งลุยงานหนัก และการผจญภัยคุณมาถูกที่แล้ววันนี้ ใน Turbo Time เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนมากที่สุดในตลาดนั่นก็คือ ISUZU D-Max ปี 2026 รถที่ยังคงได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั่วโลกในด้านความทนทานความประหยัด และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ ISUZU D-Max 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและมั่นใจตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้าดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัด และกันชนหน้าที่ดูบึกบึนยิ่งกว่าเดิมทุกเส้นสายของตัวรถ ถูกออกแบบมาอย่างมีจุดประสงค์ไม่ใช่แค่สวยงามแต่เพื่อความแข็งแรงโดยเฉพาะช่วงตัวรถที่ยกสูง และซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ทรงพลังไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกลุยเส้นทางโหดๆภายใต้ฝากระโปรง ISUZU D-Max 2026 ยังคงยึดมั่นในชื่อเสียงด้านเครื่องยนต์ดีเซลที่ทนทานคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 1.9 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นให้ทั้งความประหยัดน้ำมัน และแรงบิดที่ยอดเยี่ยมแรงบิดในรอบต่ำช่วยให้การลากจูงบรรทุกหนักหรือไต่ทางชันเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนทางเรียบหรือเส้นทางทุรกันดารรถคันนี้ ก็พร้อมตอบสนองอย่างมั่นใจระบบเกียร์ของ ISUZU D-Max 2026 มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติที่ปรับจูนมาอย่างดีรองรับการใช้งานหนักในทุกสถานการณ์ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยโดยสามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายกรวดหรือทางหิน D-Max ก็พร้อมพาคุณไปต่อโดยไม่ลังเล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการพัฒนาอย่างชัดเจนในรุ่นปี 2026 ภายในดูทันสมัย และสะดวกสบายมากขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายของรถกระบะสายลุยวัสดุคุณภาพดีเบาะนั่งที่นุ่มสบายขึ้น และการจัดวางแผงคอนโซลที่ใช้งานง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนช่วยให้คุณใช้งานระบบนำทางฟังเพลง และโทรศัพท์แบบแฮนด์ฟรีได้อย่างสะดวกความสบายของผู้ขับขี่เป็นอีกจุดที่อีซูซุให้ความสำคัญห้องโดยสารมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นลดเสียงจากเครื่องยนต์และถนนอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล D-Max ให้ความรู้สึกเงียบและผ่อนคลายมากขึ้นพื้นที่เก็บของภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานประจำวัน และการทำงานหนักด้านความปลอดภัย ISUZU D-Max 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนรถด้านหลังขณะถอย Isuzu ออกแบบรถคันนี้ให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง มั่นใจได้ทั้งผู้ขับ และผู้โดยสารในเรื่องของการบรรทุก และลากจูง ISUZU D-Max 2026 ยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมโครงสร้างแชสซี และระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงช่วยรองรับน้ำหนักได้ดีโดยไม่กระทบต่อความมั่นคงหรือความนุ่มนวลไม่ว่าคุณจะลากพ่วงขนาดดุก่อสร้างหรือบรรทุกอุปกรณ์สำหรับการเดินทางรถคันนี้ ก็พร้อมลุยไปกับคุณสายออฟโรดจะต้องประทับใจกับระยะ ใต้ท้องรถที่สูงระบบกันสะเทือนที่แข็งแกร่ง และระบบควบคุมการยึดเกาะถนนทำให้ D-Max มั่นคง และเชื่อถือได้แม้ในสภาพเส้นทางสุดโหดสมกับชื่อเสียงของ Isuzu ที่ได้รับความไว้วางใจในพื้นที่ทุรกันดารทั่วโลก ISUZU D-Max 2026 ไม่ได้เน้นลูกเล่นหวือหวา แต่เน้นความแข็งแกร่งความทนทานระยะยาว และวิศวกรรมที่ชาญฉลาดนี่คือรถกระบะสำหรับคนที่ต้องการยานพาหนะที่ไว้ใจได้ในทุกวันไม่ว่าจะเพื่อการทำงานการเดินทางหรือการผจญภัย นี่คือภาพรวมของ ISUZU D-Max ปี 2026 รถกระบะที่แข็งแกร่งประหยัด และสร้างมาเพื่อใช้งานจริงหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Turbo Time และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ยานยนต์ใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปของ Our Channel.